เรามานั่งข้างๆเจ้าโกเบ SK200 รุ่น 10 SM นะฮะ กับการขุดปรับหน้าดินนะฮะ มาดูความแรงครับ เวลาสวิงนะฮะ โกเบ SK200 รุ่น 10 SM มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ Hino J05E-TG ครับ 155 พลังม้าครับที่ 2,000 รอบต่อนาทีครับ 5,123 ซีซีครับ ไฟ track 80 เซนครับ roller 7 ตัว carrier 2 บุ้งกี 0.93 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะ มาพร้อมปั๊มคาวาซากิ K5V นะฮะ ตัด option ออกไปคือกล้องมองหลังไฟสวิงนะฮะ ตัวตัดน้ำมันนะฮะ ตัวสับสวิตช์ control น้ำมันครับ ตัวดูดน้ำมันแบบ auto นะฮะ ตัดออกไปครับ แต่คงไว้ซึ่งความแรงของปั๊มนะฮะ เครื่องยนต์ตัวนี้กับปั๊มตัวนี้นะ อยู่ในอีกตัวหนึ่งของโกเบรุ่นพี่นะ โกเบ K210 LC ครับ ตัวนั้น roller 8 ตัวครับ บุกี้ 1.1 คิวครับ ใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกับตัวนี้เลยฮะ รุ่น 10 นะฮะ body ทั้งหมดคล้ายกันครับ ต่างกันที่ลูก roller ครับ กับ ฐาน track ที่ยาวกว่านะฮะ เพราะเป็น roller 8 ตัวนะฮะ ไม่ได้ขับเองจะเวียนหัวหน่อยครับ ให้ได้ดูกันหลายมุมครับ ใครที่ติดตามช่องผมอยู่นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ อย่าแชร์ให้กลุ่มคนตาบอดอย่างเดียวครับ มันจะมองไม่เห็นนะ ดูครับ ดูแรงขุดแรงกดครับ boom arm เสริมให้เหล็กพิเศษ3แฉกครับ ออกแบบโคนบูมโคน arm ให้มีความแข็งแรงมากขึ้นกว่ารุ่น 8 นะฮะ ตอนนี้ก็อุณหภูมิก็ค่อนข้างจะร้อนนะฮะ แต่เพื่อ FC ทั้งหลายได้ ดูการทำงานกันใกล้ๆครับ ร้อนแค่ไหนก็ทนได้ครับ ใจมันรักนะฮะ อาชีพอีกหนึ่งอาชีพของผมนะ พบกันทุกวันอาทิตย์ครับพบกันทุกวันหยุดครับ ถ้าหน้าหีบก็จะไม่ได้เจอนะครับ หน้าหีบก็จะ ได้ดูแต่รถตัดนะฮะ แต่หน้านี้ก็จะเห็นแมคโครมั่ง เห็นหลากหลายครับ ใหม่เก่าปนกันไปครับสำหรับช่องของผมนะฮะ แต่คันที่ผมนั่งอยู่นี่ก็ อาทิตย์ก่อน 2,500 ชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็น่าจะปาไป 2,700 2,800 แล้วนะ ดูหินครับ หินก้อนใหญ่ของบุกี้ครับ เอาอยู่ครับ สวิงซ้ายไปครับ ตักขึ้นไปยันโคนบูมได้ประมาณ1คิวนะครับสำหรับดินนะฮะคิวดินนะฮะ บุกกี้เปล่าๆก็ 0.93 นะฮะ โอ้โห ดานครับ ชั้นดินดานข้างบนนะ ข้างล่างครับ แข็งแค่ไหนเอาอยู่ครับสำหรับเจ้าโกเบ SK200 รุ่น 10 นะ ดูครับ แรงดึงเข้ามานี่ คือขั้นตัวกระดกแล้ว ถ้าถ่วงคัตเตอร์เวทไม่ดีนี่ ไม่สมดุลนี่ มีกระดกแน่ครับ แต่ถ้าเพิ่มบุกกี้ไป1คิวนี่ แพ้เอวครับ เพราะโกเบไวอยู่แล้วนะ ออกแบบมาขนาดนี้กำลังดีครับ 0.93 นะ ดูครับ ฟังเสียงปั๊มครับ เอาอยู่ครับ ดูครับ ตักขึ้นไปยันโคนบูมครับ